นี่คือรีวิวฉบับเต็มของ Porsche Panamera GTS ปี 2025 โดย SK AutoReview ซึ่งเป็นช่องที่นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์สุดพิเศษและรีวิวรถยนต์ระดับโลก หากคุณเป็นคนที่รักรถยนต์และต้องการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีและสมรรถนะของรถยนต์รุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ที่น่าสนใจ Porsche Panamera GTS 2025 มาพร้อมกับดีไซน์ที่สปอร์ตและหรูหรากว่าเดิม ด้านหน้ามีการออกแบบให้ดูดุดันขึ้นด้วยกันชนใหม่และไฟหน้าแบบ LED Matrix ที่ให้ความสว่างสูงสุดโดยไม่รบกวนสายตารถคันอื่น ด้านข้างตัวรถเน้นเส้นสายที่เฉียบคมและดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้วเสริมลุคสปอร์ตได้เป็นอย่างดี ส่วนท้ายรถมีการออกแบบให้สอดคล้องกับหลักอากาศพลศาสตร์มากยิ่งขึ้น และยังมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังที่ปรับระดับอัตโนมัติ เครื่องยนต์ของ Panamera GTS 2025 เป็นแบบ V8 Turbo คู่ขนาด 4.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 500 แรงม้าพร้อมแรงบิด 660 นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายในเวลา 3.7 วินาที ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อช่วยให้สามารถส่งพลังไปยังล้อทั้ง 4 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกียร์อัตโนมัติ PDK 8 สปีดทำให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่น และตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ที่ปรับเปลี่ยนได้ตามสไตล์การขับของผู้ขับขี่ ภายในห้องโดยสารของ Porsche Panamera GTS 2025 ถูกออกแบบให้หรูหราและทันสมัยมากขึ้น แผงคอนโซลกลางถูกปรับปรุงให้ใช้งานง่ายขึ้นด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วที่รองรับระบบ Porsche Communication Management เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังอัลกันตาราที่ให้สัมผัสพรีเมียมและยังช่วยให้การขับขี่สบายขึ้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบสปอร์ตสามารถควบคุมระบบต่างๆ ได้ง่ายดาย ระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Bose หรือ Burmester ช่วยให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความบันเทิง ด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Porsche Panamera GTS 2025 มาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และระบบเตือนการชนด้านหน้านอกจากนี้ยังมีระบบ Night Vision Assist ที่ช่วยให้สามารถมองเห็นวัตถุในที่มืดได้อย่างชัดเจน ระบบกันสะเทือนแบบถุงลมช่วยเพิ่มความนุ่มนวลและการทรงตัวที่ดีเยี่ยมในทุกสภาพถนน Porsche Panamera GTS 2025 เป็นรถยนต์ที่ผสมผสานระหว่างความหรูหราและสมรรถนะได้อย่างลงตัว ไม่ว่าคุณจะต้องการรถสปอร์ตที่สามารถขับขี่ได้อย่างเร้าใจหรือรถที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวกสบาย รุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ นี่คือรีวิวทั้งหมดที่เราได้นำเสนอในวันนี้ ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้และต้องการติดตามรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง SK AutoReview และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า